เรื่องของการเมืองตอนนี้สถานการณ์การแข่งขันกันเต็มพร้อมในการเลือกตั้งถือว่าทวีความเข้มข้นนะครับเพื่อไทยขยันลงพื้นที่แล้วก็จะมีกิจกรรมใหญ่นะครับพูดกันถึงขั้นว่าจะมีการเปิดเผยแคนดิเดตนายกในนามเพื่อไทยในระยะเวลาอันใกล้นะครับส่วนพลเอกประยุทธ์ลงเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วนะครับหาเสียงอย่างหนักหน่วงนะครับอีกพรรคหนึ่งซึ่งตอนนี้กระแสสังคมค่อนข้างดีก็คือพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งนับตั้งแต่มีการเปิดเผยตัวเลขว่าเงินบริจาคที่ประชาชนมีต่อพรรคการเมืองนั้นพรรคก้าวไกลถือว่ามากที่สุดกว่าทุกพรรคในประเทศไทยนั้นทำให้แรงเหวี่ยงโมเมนตัมทางการเมืองมองว่าพรรคก้าวไกลอาจจะมาแรงกว่าที่คิดพรรคก้าวไกลเองก็เอาประเด็นนี้ขยี้ต่อว่าตอนนี้กระแสพื้นที่พิธามาแรงนะครับมีสิทธิ์จะทะยานมากกว่าธนาธรกับอนาคตใหม่ด้วยซ้ำไปซึ่งก็แปลว่าถ้าอย่างนั้นก้าวไกลกำลังจะบอกว่าตัวเองจะแลนสไลด์หรือว่าอย่างน้อยก็มากกว่าสิ่งที่ธนาธรทำในการเลือกตั้งคราวที่แล้วตอนนี้พิธาขยันลงพื้นที่เยอะโดยเฉพาะพื้นที่อีสานนะครับซึ่งก็ถือว่าลงพื้นที่เยอะและยิ่งลงพื้นที่พิธายิ่งตอกย้ำความสำคัญของภาคอีสานนะครับว่า ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นผู้นำประเทศนั้นจำเป็นต้องชนะใจอีสานให้ได้แล้วทุนของพิธาแต่เดิมนะครับคือความสนใจปัญหาที่ดินนะครับความถูกขับไล่ออกจากที่ทำกินของอีสานนะครับมีเป็นเรื่องที่มีมาก่อนที่พิธาจะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วลงพื้นที่ค่อนข้างบ่อยกับอภิชาติสิริสุนทรสสก้าวไกลจากจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งก้าวไกลนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมสำคัญในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับจะมีการประชุมสามัญประจำปีของพรรคและมีการจัดเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลไปหนำแหน่ด้วยที่ไคส์นะครับศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติของจังหวัดขอนแก่นนะครับนั่นก็คือเรื่องของพิธานะครับที่กำลังขยับอย่างหนักหน่วงส่วนอีกพรรคหนึ่งซึ่งคนเชื่อว่าน่าจะเป็นพรรคต่ำ10ไม่น่าจะกลับมาได้แต่ความเชื่อมั่นของคนในพรรคยังคงทะยานอยู่คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในช่วงนี้ขยันลงพื้นที่อย่างหนักหน่วงเช่นกันล่าสุดนะครับไปลงพื้นที่กับคุณนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่นราธิวาสประกาศแคมเปญเลือดใหม่ไหลเข้าเลือดเก่าไหลกลับระดมสสเก่านะครับเจ้าอามินโตตาหยังอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคคุณสุเทพกลับมาอยู่ประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกับคุณกูอาเซมอดีตสสประชาธิปัตย์กลับมาที่ประชาธิปัตย์ใหม่แต่ว่าที่สร้างความฮือฮานะครับลาบานูนเมธีอรุณนักร้องดังวงลาบานูนตัดสินใจเข้าร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะคนรุ่นใหม่แล้วประกาศเป็นเลือดใหม่ไหลเข้าพรรคประชาธิปัตย์ทำมาเพราะที่ผ่านมามีบทบาทเป็นจิตอาสาทำเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องตอนนี้เพิ่งทราบนะครับว่าคุณเมธีลาบานูนสอนรัฐศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เป็นเวลากว่า 4 ปีตัดสินใจเข้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งเชื่อว่าจะได้รับการต้อนรับจากประชาชนที่นราธิวาสอย่างแน่นอนประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองมีจุดยืนสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนได้เมธีลาบานูนบอกว่าเชื่อว่าคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคนั้นซื่อสัตย์สมถะมีความรู้ความสามารถอยากให้เยาวชนรุ่นใหม่เปิดใจนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นสัญญาณของการเลือกตั้งที่ชัดเจนแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นคนในวงการบันเทิงคนแรกที่ประกาศตัวว่าจะลงสนามการเลือกตั้งครั้งนี้ เมธีลาบานูนไปประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วพี่ตูนบอดี้สแลมจะไปพรรคไหนยังไม่ทราบ
ประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมือง แล้วก็เราเชื่อว่าพรรคการเมืองเนี่ยที่เป็นสถาบันการเมืองเนี่ยมันจะมีอุดมการณ์ของเขามันจะมีจุดยืนนะครับก็เลยเชื่อว่าแล้วก็ พรรคนี้น่าสามารถที่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเมืองได้ แล้วก็มีประโยชน์ไม่ได้เชื่อว่าได้แหละมันทำได้จริงๆด้วย นะครับเวลาเรามีสถาบันอะไรก็แล้วที่เป็นสถาบันการเมืองเนี่ยมันจะ มีบริบทของเขาในแต่ละ มันจะมีกติกาของเขาและเราจะอยู่ในสังคมแล้วเชื่อว่าถ้ามีกติกาถ้ามีอุดมการณ์ มันจะทำให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองได้นะครับก็เลยตัดสินใจว่า เชื่อมั่นว่าประชาธิปัตย์สามารถจะ นำประเทศชาติ ไปเดินหน้าได้ช่วงที่โควิดเราก็ทำงานจิตอาสาเยอะมากเลยได้ช่วยชาวบ้านได้ช่วยอะไรต่างๆแล้วก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณประชาธิปัตย์ด้วย ที่เขาเห็นคุณค่าว่ากับสิ่งที่เราทำ แล้วก็พอเห็นรู้สึกพอประชาธิปัตย์เชิญมาแล้วรู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าสมมติว่าเราได้มีอำนาจอะไรสักอันหนึ่งการเมืองคือมีอำนาจทางการเมืองนะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสนั้นสามารถทำให้ประโยชน์กับชาวบ้านได้เยอะกว่ากับการที่เป็นจิตอาสาผมเคยจำประชาธิปัตย์ได้คือประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ใหญ่โตมากนะครับเป็นพรรคชีวิตของเราอย่างนี้แหละมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงนะครับหมุนเวียนหมุนเวียนอย่างนี้แต่อยากให้เยาวชนเปิดใจกว้างๆและก็เราจะเห็นว่าอุดมการณ์ของพรรคจริงๆมันเป็นแบบไหนสถาบันที่เป็นพรรคการเมืองจริงๆควรเป็นแบบไหนลึกในใจเลยเป็นคนที่แบบ ศรัทธาประชาธิปัตย์อยู่แล้วนะครับเราเห็นในหัวชวนด้วยความซื่อสัตย์ ด้วยความ ตอนเด็กๆเราเห็นเราศรัทธาประชาธิปัตย์อยู่แล้วและก็ตั้งปณิธานว่า หากวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสมาทำการเมือง แล้วก็ the first choice ที่เราจะเลือกก็คือเราก็จะอยู่ประชาธิปัตย์
มาตามหาชัยชนะให้กับว่าที่ผู้สมัครสสของผม นอกจากจะมาชนะใจคนอีสานได้ ต้องปักธงที่ขอนแก่นเท่านั้น นอกจากจะคะแนน 185,000 คะแนนที่เคยให้ความไว้วางใจกับพวกเราในฐานะอดีตพรรคอนาคตใหม่ ผมพิธาขอยืนยันว่าแนวทางในทำงานการเมือง แบบระยะยาว แบบเป็นสถาบันการเมือง การทำงานแบบสร้างสรรค์ยังอยู่กับพรรค นี้อยู่ที่ขอนแก่นเขตหนึ่งเขตเดียวที่ท่านเคยให้รับไว้วางใจกับพวกเรา ผมส่งทนายวีรนันท์ คนที่มีอุดมการณ์เป็นประชาธิปไตยสูงที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาฆ่างูเห่าที่นี่ เอาความเป็นประชาธิปไตยกลับมาให้ขอนแก่น ไม่ใช่แค่เขตหนึ่งอย่างเดียว ไม่ใช่แค่เขตหนึ่งอย่างเดียว เราจะชนะขอนแก่นยกจังหวัดครับพี่น้อง เมื่อชนะประตูอีสานได้ที่เหลือก็จะเป็นของพรรคก้าวไกล เมื่อคนอีสานไว้วางใจพรรคก้าวไกล ผมก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งการเปลี่ยนแปลง ผมก็จะพาให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคแห่งการเปลี่ยนแปลงขอบพระคุณมากครับ